ทุกคนหวอดนี้แดงเป็ดเลยเดี๋ยวมาช้อนกันดูว่าจะได้ไหม
Sorry ass D J.
โย่ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด สำหรับคลิปนี้นะครับบังเอียดเจอคอมเมนต์คอมเมนต์เจ้าของสวนครับ เขาบอกว่าใครที่มาช้อนปลากัดแหล่งนี้แหล่งเด็ด ที่เอากระบอกเขาไป เอาหลับมาให้เขากัน เอฟ ซี ใครที่มาจากปลากัดแหล่งนี้แหล่งที่เยอะๆนี่ ที่เอากระบอกเขาไปนั้นเอาหลับมาให้เขากัน ฉะนั้นคลิปนี้มึงเอกจะกลับมาสำรวจแหล่งนี้ว่าจะเจอเกือกบอกไหมทุกคนดูเลยรกมากเห็นไหมทุกคน อยู่ในป่าลึกดึกดำบรรพ์รกมาก เดี๋ยวจะมาสำรวจกันว่าจะเจอวอร์ดสวยๆไหมนะแล้วก็จะมาสำรวจเกือกบอกกันว่ามันจะบอกไหมฉะนั้นคลิปนี้ถ้าบอกก็คอมเมนต์มาแล้วก็ให้เจ้าของสวนเขาหลบด้วย ฉะนั้นคลิปนี้มึงก็ไปช้อนเลยว่าจะได้กี่ตัวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เบอร์เกียเสียตาก้าด้วยเสีย มาพบกันเลยกดไลค์เลยไปเลยทุกคนมา ไปทุกคนลุยเลย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แต่ว่าต้องหาน้ำก่อน เพราะน้ำสวยๆนี่หายากเลยนะ มันไม่มีน้ำสวยให้ใส่แล้วทุกคน นี่ก็จะพยายามหาให้ได้แต่ว่า น่าจะเจอวอดซะก่อนกว่าจะเจอน้ำสวยนะ ไม่รู้ ก็พยายามตักน้ำใส่ก่อน น้ำใส่ตรงนี้น่าจะใส่นะ เอฟ ซี นะ เอออืมใส่ใส่มาก สวยได้ ก็เอาพอที่ว่าน่าจะได้นั่นแหละ ถ้ามันได้ก็มันต้องได้ เอฟ ซี ฉะนั้น ลุยกันเลยดีกว่า อย่าเสียเวลา เพราะถ้าเสียเวลาเราจะเสียนาฬิกาด้วย มา มาดูกันว่าจะมีปลาไหม แหล่งเกือกบอกศูนย์ เอฟ ซี แหล่งเกือกบอกศูนย์โอ้ที่จริง ผมเห็นว่ารูนี้น่าจะมีนะ เอฟ ซี นี่ นี่รูนี้รูนี้ รูนี้เลยนะผมคิดว่าน่าจะมีนะ เห็นลองตักด้วยมือเล่นๆเลยก่อน อันไหนทุกคน ใครบอกว่ามีวะ โอ้เงียบก็มั่วไป สมิลลาฮิ อ่ารอบนี้มันจะมาเช้าๆนะครับ เพราะมาบ่ายๆนี่ส่วนมากจะเละนะครับ เราก็ลองมาเช้าบ้างนะครับ เผื่อว่าจะเจออะไรที่แบบดีๆและสบายเฮลบ้างอะไรนี้นะ นะคิดว่านะ อือหือตัวเมีย มันคือตักตักมั่วๆนะ ตักพอให้รู้จักนะทุกคน ตักให้รู้ว่ามีปลาอะไรเนี่ย นะหรอ เชือก แต่ว่ายังไม่เจอวอดเลยนะ พยายามหาวอดก่อนนะครับเนี่ย แต่ว่าหวอดนะถ้าฝนไม่ตกมันมันก็ไม่ค่อยก่อเท่าไหร่นะ เพราะมันก็เหนื่อยเหมือนกันแหละมันก่อหวอด ก่อแล้วพังก่อแล้วพังมันก็เหนื่อยนะ บางทีมันอาจจะอยู่แบบไม่ก่อหวอดก็ดีกว่านะ พอก่อหวอดแล้วมัน มันโดนไงทุกคน ก่อหวอดปั๊บมันก็โดนชน มันก็เลยว่าจากนี้ ฉันจะสัญญาตัวเองว่าฉันจะไม่ก่อหวอดอีกแล้ว ก่อหวอดเหมือนกับเปิดประเด็นไงทุกคน เปิดประเด็นให้เขามาช้อนอย่างนี้ไงใช่ไหม แล้วมันก็ไม่มีเลยจริงๆด้วยว่ะ ที่จริงบางหมาดบอกว่าหวอดเยอะนะแหล่งนี้นะ แต่ว่าคือปัญหาก็คือน้ำมันจะแห้งนะทุกคน ดูจากสภาพแหล่งนะ น้ำมันจะแห้งนะ ไม่รู้ว่ามึงจะได้แต้มไหมวันนี้ ถ้าไปหยิบเลยตรงนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ลองดูไปก่อน ช้อนมั่วๆไปก่อน อือ เงียบกริบเลย ถ้าไม่เจอหวดนี้ก็ไม่อยากช้อนเลยนะ เหมือนก็เหมือนก็ เมื่อก่อนตอนนี้มันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็จะเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร เมื่อก่อนตักพุทธๆก็ได้แล้วนะ ตักมั่วๆก็ได้นะ อือเงียบกริบ เดี๋ยวมาลองดูขอบขอบ ขอบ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  ขอบขอบก็แห้ง อือ ทั้งแห้งแล้วก็เหี่ยบ อือ มา เงียบกริบ โอ้โห เจอแล้วทุกคน พี่แมงมุมเราก็จะมาเฉียวแล้ว เจอมาตัวหนึ่งแล้ว มันก็อยู่ในหวดแหละ เงียบเห็นนิดหน่อยเนี่ยเห็นหวดนิดหน่อย ก็เลยเจอตัวมาเลยได้เลยนะ เห็น เห็นมันแอบอยู่นิดๆใช้ได้ จะไปซื้อกาแฟเลยทุกคน ใครใช้บอกว่าใช้ได้ พอใช้ได้ปั๊บเราจะใช้มันไปซื้อกาแฟเลย อือหือเนี่ยตรงนี้เห็นแล้วนะ น่าจะมี อือแต่ก็มีจริงๆด้วย มีลูกเล็ก อ่าเห็นแล้วไหม แม่พันธุ์ตอนนี้ทุกคนชูไว้นะ แม่พันธุ์ไหม แม่พันธุ์แม่พันธุ์เป็นไงเป็นไง เก็บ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 เรื่อยๆเก็บทุกเก็บเก็บทุกเม็ดเพราะเดี๋ยวนี้ต้องสะสมแล้วทุกคนเลย ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนี่เลือกคัด เดี๋ยวนี้สะสมแล้วมีเท่าไหร่ก็เก็บได้หมด อืม รันทดแล้วเสีย อืม เอฟ ซี บอกบางอย่างถ่ายมาก่อนโอ้โห ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเต็มถุง เดี๋ยวนี้จบคลิปแล้วก็ยังไม่เต็มถุง น่าสงสารไหมพี่ ถ้าสงสารก็ฝากกดไลค์ให้บังเอียดด้วย กดไลค์นะครับไม่ใช่กดไลค์นะ กดไลค์นะ อือตรงนี้มันแทงไม่ลงติดอะไรไม่รู้ทุกคน แต่ว่าที่เงียดมากับบางหมาดมันเจอบางหมาดเจอหวอดเยอะ เพราะก่อนหน้านี้น่าจะฝนตก แต่ว่าหลังจากฝนตกนั้นก็น้ำจะแห้งตลอดไปเลย ฝนก็หยุดตกไปเลยนะ เอฟ ซี โอ้โหได้ตัวนี้นะ พอน้ำมันแห้งมันก็เลยแบบ มันเหมือนกับไม่ค่อยมีพื้นที่ในการก่อหวอด มันก็จะแอบอยู่ในรู มันก็เลยไม่ขึ้นมาขอบๆนะทุกคน นั่นไงไหม นี่ก็จะเป็นตัวเล็กๆหมดเลยทีนี้ นี่คนจะเป็นไซส์เล็กๆแต่ว่ามีคนสั่งลูกปลาด้วยนะ ลูกปลาแบบเป็นถุงอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปเลี้ยงต่อมันก็ นี่ แต่ว่าบางทีเราก็จะไม่เอานะ เอาบ้างไม่เอาบ้าง แล้วแต่สถานการณ์ โอ้ตรงนี้น้ำเยอะนะแต่ว่านะ ที่จริงมึงเหยียดมาใส่น้ำตรงนี้ก็ได้ คือมึงเหยียดลงน่าจะลงผิดทาง ตรงนี้น่าจะมีปลากัดน้ำเห็นว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหมีจริงด้วยแต่ตัวเล็ก ส่วนมากมันจะมาแอบอยู่เห็นไหม แอบอยู่ที่แบบนี้ทุกคน เห็นไหมไม่มีเลย เออแล้วจะบอกใครว่าเนี่ย โอ้โหทุกคน ซอกซอก ตรงเนี้ย นี่แหละ ลูกเหล็กเล็กแดง เมื่อก่อนจะมีไม้ไผ่อยู่ลำหนึ่ง วางไว้ตรงกลาง จะมีปลากัดอยู่ประจำเลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้ไม้ไผ่นั้นมันหายไปแล้ว ก็เลยแบบไม่มีได้จับแล้วตรงนั้น เมย์ก็ไม่ค่อยได้ช้อนเลย อือหือเจอนะ พยายามจะหาหวดให้ได้นะ เพราะได้หวดมันปลาหวดมันจะดีนะ แต่ว่าก็ต้องพยายามเยอะแหละ ดูทุกคน ดู มันเหมือนกับจะไม่ค่อยมีหวดเลยนะ อืม มันก็ หายากแล้วแหละ หวดอะ ต้องอาศัยลูกมั่วอย่างเงี้ยทีนี้เดียว ลูกมั่วนี่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะลูกมั่ว ถ้าลูกหวดนี่ พอได้ลุ้น แต่ว่าที่ตักนี่คือแบบ ไม่ไหวแล้วที่ตักบางอย่าง แยงไปปุ๊บก็แตกปักเลยนะ มัน มันแข็งมากนะทุกคน คือแบบผักตบไอ้พวกผักตบเอ่อ ที่ว่าอยู่แบบนี่ทุกคน แถวๆเนี้ยตรงกลาง เดี๋ยว โอ้โหหวดก็ไม่ค่อยเจอ ปลาก็ยังไม่ค่อยได้เลย วันนี้ก็ไม่รู้จะทะลุเป้าไหมนะทุกคน น่าจะไม่ทะลุเป้าเลย น่าจะทะลุถุง สู้ไว้บางอย่าง ไม่มีเลยทุกคน ไม่มีหวอดในเหงียดโชนในเหงียดงมเลย อย่างกับว่ามาเดินสำรวจผักตบเลย ไม่เจอหวอด ลูกมั่วไปก่อนนะ โอ้โห นั่นไงลูกมั่ว โอ้โหลูกมั่วก็เงียบกริบ มันก็มีบ้างนะทุกคนนะได้บ้างไม่ได้บ้าง นะ โอ้โหเนี่ยน่าจะเจอหวดแล้วก็ เอฟ ซี เออ โอ้โหนั่นไงแต่ว่าเป็น เล็กๆหมดแล้วทุกคนมันโตไม่ทันนะ เงียบจับหมด ไม่รู้เอาอะไรมาโต อืมเรียบร้อย อืมเงียบก็ปล่อยปลาอีกแล้วทุกคนดู อืม นี่ทุกคน นี่ ก็จับได้เลยนะเก่งนะ ไหนได้ตัวผู้มัน นี่สองตัว จุด ปวดใช้ได้นะแต่ตัวเล็ก มันแล้วแต่นะ บางหวดก็ตัวโตบางหวดก็ตัวเล็ก แน่นอนเลย โอ้โหหวดนี้ทุกคน แดงแป๊ดเลย ทุกคนหวดนี้แดงแป๊ดเลยเดี๋ยวมาชนกันดูว่าจะได้ไหม ได้ แดงแป๊ดแต่ตัวเท่าแป๊ด ไม่เอานะ เล็กเกิน มันจะหล่อ ตัวเท่าแตดไอ้สิ เล็กมากอ่ะหัวสวยแต่ว่า หวดคืออย่างสวยอ่ะ เงียกะว่าเมื่อกี้ตัวนั้นน่ะ ต้องรอแหละเอาอ่ะ เอออย่างนั้นก็ต้องรอแหละเอาแต่ แต่ไม่รอนะทุกคน หมดเลยนะทุกคน ไม่น่าเชื่อนะ ว่ามันหมด เหมือนกันนะ คือมันไม่ใช่แต่บังเอียดนะมันหลายคนนะทุกคนเยอะ ก็มันเป็นปลากัดธรรมชาติไงใครๆก็มาช้อนได้ เป็นแหล่งธรรมชาตินี่ทุกคนนี่ก็ นี่ก็น่าจะเป็นหวอดนะ แต่มาดูกันว่าจะได้ตัวไหมนะ โอ้โหได้นี่ทุกคนนี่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  นี่นี่นี่ นี่ใช้ได้ได้ได้ นี่ทุกคน นี่มันจะใช้ได้นี่ทุกคน โอเคเก็บ นี่วอร์ดมันพลาดแล้วนะ สักพักก็ได้มาเท่านี้นะ ก็ค่อยไปคัดเอานะ แล้วก็เก็บไปทีละ ช็อตสองช็อตก่อน แล้วเราก็ค่อยไปคัดเอา มันก็ได้ตัวเมียมา ก็เก็บไปก่อน เก็บหมดเลย ข้างบนนี้เห็นว่าน่าจะมี น่าจะเยอะกว่าข้างล่างแล้วแหละ ถ้าข้างล่างมัน มันบอกว่ามันจะไม่อยู่แล้วข้างล่าง มันให้เช่าหมดแล้วข้างล่างพื้นที่ทุกคน เดี๋ยวไม่แน่มันอาจจะขายที่ข้างล่างมาอยู่ข้างบนหมดแล้ว ไม่แน่นะไม่แน่นะ อือช้อนหม้อมั่วไม่คิดว่าจะได้ นี่คน นี่ ตัวเล็กนะ เล็กก็เก็บ เล็กก็เก็บเก็บไว้ชาร์จ โอ้โหน่าจะมีฟอง ไม่ใช่มีฟอง แล้วก็มีปลานี่ทุกคน เก็บ ฟองแบบบางครั้งมันก็ อาจจะดูไม่เป็นฟองสักเท่าไหร่แล้วนะทุกคน พอมันไม่ได้ก่อใหม่มันใช้ ใช้ฟองเก่า ลวกๆใช่ไหม คนเลยบอกว่าลวกลวก ลวกๆนี่ก็คือรีบๆใช่ไหมทุกคน อือหือ ทำอะไรแบบลวกๆก็คือรีบๆ อือหือ ถ้าเราไม่รีบเราก็ไม่ลวก ก็เรื่อยๆไม่ต้องลวกๆเจอก็ตัก ไม่เจอก็สุ่มไปเรื่อยๆ นั่นไงเห็นไหม แม่พันธุ์จะได้ตัวนี้นะ นี่ทุกคน แม่พันธุ์นะ แม่พันธุ์ปลาป่านะทุกคน <coughs> ปลากัดป่า ภาคใต้ เพราะถ้ามันไปจับภาคอีสานมันก็จะเป็นภาคอีสานนะ นี่มันจับอยู่ที่ภาคใต้มันก็เลยเรียก ปลากัดป่าภาคใต้ บางครั้งมันไม่ได้เหนื่อยด้วยการช้อนปลานะ เหนื่อยได้พูดนะ เออใครมาเห็นมันเหยียด อยู่คนเดียวแล้วก็พูดคนเดียว เขาก็ว่าบ้านะ จริงๆแล้วก็บ้านั่นแหละ เพราะถ้าไม่บ้ามันทำไม่ก็ได้นะรายการแบบนี้ทุกคน แต่ก็บ้าให้คนอื่นมีความสุขมันก็ดีนะมึงเห็นว่านะ ดีกว่าไม่บ้าแล้วให้คนอื่นทุกข์นะ โอ้โหตัวนี้น่าจะใช้ได้นะ แม่พันธุ์ แต่ว่าน่าจะไม่ถึงพัน น่าจะได้แค่นิดหน่อย เพราะถ้าถึงพันมันจะกลายเป็นแม่ แม่พันธุ์ ถ้าไม่ถึงมันจะกลายเป็นแม่ร้อย โอ้โหมัน คือช้อนปลากัดนี่หลักๆเลยคือปวดเอวนะทุกคน แต่เรามีเมียเรากลับให้เมียบีบ อือหือเงียบกริบ ข้างบนนี้ถ้าเห็นจะไม่ผิดนะเงียเคยเจอวอด อือหือเงียเจอ แม่พันธุ์เราเงียคิดว่าตรงนี้น่าจะมีพ่อพันธุ์ แต่เงียก็ไม่ได้ แค่คิดเฉยๆนะ ทุย โอเคไม่เป็นไรทุกคนเราช้อนสักพักเลย สักพักเติบเลยถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็ย้ายแหล่ง เออถ้าได้เราก็ใส่ถุง เพราะถ้าเราไม่ใส่ถุง เราก็ใส่ขวด เหนื่อยไหม ถามตัวเองสิเหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยทำไมต้องทำ เพื่อ เพื่อ เอฟ ซี ใช่ไหม โอ้โหตรงนี้ทุกคนดูบางเงียตักมั่ว สามตัว มีแม่พันธุ์ แล้วก็ เงียคิดว่าเงียได้แม่พันธุ์จริงๆด้วยจริง ใช่ มันมาแอบอยู่ตรงนี้ได้ไงคน นี่นะ นี่มันมาอยู่ด้วยกันนี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ผู้นะ ผู้ไม่โตเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ได้ แต่แม่พันธุ์ตัวนี้ใช้ได้ นี่ทุกคน นี่ใช้ได้เอาไหนลองมาซื้อ ไปซื้ออะไรให้บังเอียดหน่อยดิ ผมบอกว่าใช้ได้ อืมเก็บ คือมันมันไม่มีที่ไปไงทุกคนเห็นไหม มันจะมาอยู่แต่แถวนี้ นะ คือมันมาจะอยู่ที่น้ำแบบ น้ำมีแล้วก็ ถ้าน้ำไม่มีมันอยู่ไม่ได้เลยเนาะใช่ไหมเออ เออเงียบ แม่พันธุ์อีกแล้ว แม่พันธุ์อีกแล้วทุกคนดู อืม แม่พันธุ์เยอะแหละ เพราะว่าพันธุ์นั้นหมดแล้ว โอเค ก็พอหอมปากหอมคอรู้เรื่อง ไปย้ายหมาย จบหนังใจไหมคลิป ที่นี่ นิดหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บังเอียดเส้นปลากัดด้วย ย้ายหมายกันทุกคนไป